หิวข้าวพี่น้อง กับข้าวเฮ็ดบ่ทัน หาของเก่าในตู้เย็นมากินค่ะ ซื้ออะโวคาโดมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วมันสิกินได้บ่ ว่ามันสิเน่าเกือบเน่าแล้วบ่นี่ เอามาวางใส่กล่องอีก โอ้ยสงสัยจะไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ยอาการร่อแร่ มันนิ่มเนาะ เดี๋ยว ปาดเบิ่งเกินมันสิกินได้บ่ ถ้าให้เจ้าของหิว คักโพด เอากินได้อยู่ยังพอทน แต่ว่าแบบนิ่มชนิดที่ทาขนมปังเลยล่ะค่ะ หน้าเป็นดำๆ ขออภัยด้วยค่ะ มาค่ะมากินอะโวคาโดนำกัน บ่รู้พันธุ์ใดแซ่บ อันมีอันใดก็กินอันนั้นค่ะกินได้ตลอด <laughs> กินอันนี้แก้หิวไปก่อนค่ะ พันธุ์นี้มันจะออกเปรี้ยวๆนิดนึงไม่รู้มันพันธุ์อะไรค่ะ ผู้ใดมักกินอะโวคาโดค่ะ อันนี้แม่บ้านว่าพันธุ์อีหยังบุ แต่รสชาติมันจะออกเปรี้ยวๆจักหน่อย
เสียไป
พันธุ์หยังคือนี่ที่เขาซื้อมาบ่เสีย มัน
คือแฮดแต่ว่ามันบ่เป็นจังซี่ผิวมันเนาะแฮดเนาะแก้ดีได้ละกัน
แก้ดีอยู่แต่ว่า มันสิมีติดปลายลิ้นเปรี้ยวๆนิดนึง
บ่
มันๆเปรี้ยวนิด
น้องม่อนมันกินเทื่อละ3-4ลูก แต่มันจะกินมันจะมี
โอ้ยหัวหยุ่ง
ง่ายๆนะ
โซ่หน้าผากเถิกสุดๆเลยค่ะ หน้าผากเถิกมันค่อยรวยเนาะค่ะเนาะแม่นบ่ บ่ใส่แอปก็สิบ่งามค่ะใส่แอปจักหน่อยให้มันงามเนาะ
ย่างอยู่ลายดิ
ถ้าบ่ใส่แอปย่านเขาเจ้าย่าน ไปหิวอยู่ ถ้ามีก็กินเลยตอนนี้ไงก็รอไม่ได้ไงถึงเอาอะโวคาโดมากิน หิวข้าวเขาท่านในหนึ่งอยู่ค่ะ บ่ายสองกว่าละบานอันนี้คือหิวหนึ่งย่ามกินค่ะ กินฟ้าหนึ่งพอแล้ว มันนิ่มผล จะกินตำบักหุ่งเผ็ดๆ คือสิบ่ได้กินมื้อนี้ ฝนก็ตั้งเค้าฮ้องครึ้มๆ มาอยู่ค่ะ กินอีกอันหนึ่งยาย แม่บ้านบ่ค่อยมักรสชาติอันนี้พอปานใดค่ะ มันจะเปรี้ยวจักหน่อย ซื้อมาจากอีหยังบุ ห้างใกล้ๆ บ้านนี่ เอาเม็ดออกกัน ชุบ เอาเม็ดออกแล้วนี่ค่ะ นิ่มๆ แบบนี้ต้องทาขนมปังเนาะ คิดฮอดลูก <laughs> คิดฮอดลูก นั่งเล่นติ๊กต็อกคิดฮอดลูกค่ะ นะคะ เศร้า บ่แจบ <laughs> พี่น้องเอ้ย ผู้ใดกินตำบักหุ่งเผ็ดๆ เอามาทางนี้แหน่เด้อ อยากกินตำบักหุ่งมื้อนี้ ไปละค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย